เยาวชนอ่างทองร่วมแสดงศักยภาพในวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดอ่างทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ทศวรรษร่วมแรง แข็งขันช่วยการพัฒนาใฝ่หาสันติค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง นายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดอ่างทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ทศวรรษร่วมแรง แข็งขันช่วยการพัฒนาใฝ่หาสันติ โดยมีพระสุวรรณวชิราธร เจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดอ่างทองวรวิหาร พระศรีวิสุทธิโสพล เจ้าคณะอำเภอเมืองอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดป่าโมกวรวิหาร พระครูวิมลพัฒนาพร เจ้าอาวาสวัดพัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชน และเยาวชนอ่างทองเข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้กล่าวว่าโครงการดังกล่าวเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนได้พัฒนาตนเอง พัฒนาทักษะ และแสดงออกความสามารถและศักยภาพในเชิงสร้างสรรค์ ทั้งในการเป็นผู้เสียสละ มีจิตสาธารณะเพื่อสังคม และขอให้นำประสบการณ์ในการจัดโครงการนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การดำเนินชีวิตและพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ภายในงานยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชน ผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นจังหวัดอ่างทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สอง คน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ แก่องค์กรและบุคคลที่ร่วมส่งเสริม และสร้างคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติแก่เด็กและเยาวชน ที่ร่วมส่งเสริมสนับสนุน และสร้างคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน และการออกบูธแสดงผลงานของเยาวชน